ยงนะพี่น้องหลังคาจักรวาล
ว่านงาช้างค่ะ
วันนี้ก็ยังเปิดกันได้นะ
สมุนไพรที่หลายคนยังไม่รู้จักเราไปดูกันค่ะ
มีบำรุงพี่น้องอีกยังไงก็เตือนกันเป็นกระแสเอาโบสถ์ก่อนเวียนเทียน2 ทุ่มนะ เริ่มทุ่ม นะครับก็มีพวกกุรวรนะครับ จบไปแล้วนะ 2,500 บาท จบอีกลำเดี๋ยวมีโอกาสยังไงก็ยังมีนะ ก็ยังเป็นทุ่มครึ่งเป็นต้นไปแล้วก็มากันพี่น้องชาวบ้านที่เคารพนะครับ
ว่านงาช้าง เป็นพืชสมุนไพรที่ปลูกกันมาช้านาน ในอดีต ปลูกไว้เพื่อป้องกันคุณไสยป้องกันภูตผีปีศาจขับไล่เสนียดจันไร
รับประจำวันนะฮะ
ในด้านสมุนไพร
ตั้งแต่เช้าก็เยอะนะหลายครอบครัว
ใช้ลำต้นหั่นตากแดด
นะครับที่เขาเป็นเจ้าภาพที่จะเป็นเหมาจ่าย
ทำน้ำชา ป้องกันโรคร้ายได้หลายอย่าง
ที่สามแต่ละต้นโดยตรงยกหลวงพ่อ
หามาปลูกกันนะคะว่านงาช้างค่ะ
แต่นี้ครับไม่หยุดนะฮะห้าม นะครับ